PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Satanswer ของเราในเทปนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และที่เห็นด้านหลังนี้นะคะ ก็คือการจำลองขบวนเทียนเข้าพรรษานะคะ ที่เป็นงานประจำปีที่ขึ้นชื่อสุดๆค่ะสำหรับอุบลราชธานีนะคะเท่าที่นิกมาเนี่ยผู้คนเยอะมาก นั่นก็เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาค่ะ เขาก็เลยมีกิจกรรมประกวดขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาขึ้นนะคะ แต่นิกว่าจะเที่ยวคนเดียวมันจะสนุกอะไร นิกว่าไปตามคนในพื้นที่มาพานิกเที่ยวดีกว่า รวมถึงพูดคุยถึงธุรกิจจานดาวเทียมที่เขาดูแลอยู่ด้วยนะคะ กับศูนย์บริการ PSI สาขาอุบลราชธานีจะเป็นอย่างไรไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่นิกพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศบางส่วนนะคะ ของงานแห่เทียนเข้าพรรษา ซึ่งเป็นงานประจำปีที่จัดยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ณตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่ในบรรยากาศสบายๆค่ะ เพื่อที่จะมาพูดคุยกับเจ้าของบ้าน ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะคะ ศูนย์บริการ PSI สาขาอุบลราชธานีค่ะ ผู้จัดการบุญชูนะคะกับพี่จีค่ะ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อกี้นิกมีโอกาสได้ไปเที่ยวดูงานนะคะแต่ยังดูไม่หมดนะ
ครับ
เพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน แล้วมันเป็นงานใหญ่มากค่ะพี่ชูขาแล้วคนมาเที่ยวค่อนข้างเยอะ
ครับ ก็จะเยอะอย่างนี้ทุกปีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เกี่ยวกับรถนะครับรถแล้วก็ที่พักเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ
อืม โอ้คือแบบอุบลเนี่ยรถติดเลยพูดง่ายๆแล้วที่พักในทุกที่เนี่ยค่อนข้างจะเต็มเลยโอ้แล้วที่นี่เห็นนะมันมีทั้งคนไทยมีต่างชาติด้วย
ครับ ครับ ครับ
ก็เขาจะช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษา เอ๊ยเข้าพรรษาพอดี
อืม ค่ะ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาดูการแห่เทียนประกวดเทีย่น
ใช ใช
ค่ะ
่
ก็มันจะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวช่วงเข้าพรรษาพอดี
ใช่นะคะ
ก็เลยทำให้รถมันคับคั่ง
แล้วที่อุบลของเรานี้ก็คือขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเกี่ยวกับเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษานะครับก็ต้องถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศก็ว่ากันอย่างนั้นครับ
ค่ะ ใช่ ถูกโอ้โฮเป็นต้นตำรับนะคะของการนำเทียนเข้าพรรษาเนี่ยมาตกแต่งให้มันสวยงามเชิญชวนนะคะจะมีช่วงเข้าพรรษาของทุกๆปีนะคะมาเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะแต่ตอนนี้ก็เริ่มขยายไปจังหวัดอื่นเหมือนกันนะเขาก็จะมีประเพณีการแห่เทียนนะคะแต่ถ้าคุณอยากดูต้นตำรับจริงๆต้องมาที่นี่เท่านั้นค่ะวันนี้เนี่ยเรานอกจากจะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศบางส่วนแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
มาพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจจานดาวเทียมเรามาตั้งศูนย์บริการ PSI เนี่ยที่อุบลเนี่ยกี่ปีแล้วคะ
ประมาณ15ปีครับ
15 ปีแต่ตอนแรกเห็นบอกว่าพี่ชูกับพี่จีไม่ได้มาอยู่ที่นี่
ครับผม ยังไม่ได้มาอยู่ครับ
มาอยู่สักกี่ปีอะคะ
ประมาณ 9 ปี
ประมาณ9 ปีแล้ว แล้วก็จริงๆไม่ใช่คนพื้นเพที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ <chuckles>
อ้าวแล้วพี่จีเป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนจังหวัดหนองคาย
หนองคายพี่ชู
เป็นคนหนองบัวลำพูครับ
โอ้แล้วมาอยู่ที่นี่แล้วเป็นไงอะ
มาอยู่ที่นี่แล้วก็รู้สึก ดีครับแล้วก็มีความสุขกับที่นี่ครับ
แล้ว
ครับ
แล้วที่นี่มีความพิเศษมีเสน่ห์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจและอยากอยู่ที่นี่
ที่นี่นะครับ อันดับแรกก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าแบบ อากาศ
อืมอากาศดี
ครับอากาศดีเพราะว่าป่าไม้ก็คิดว่าก็น่าจะเหลือเยอะอยู่นะครับ
ใช่
อันที่สองก็คือเกี่ยวกับเพื่อนนะครับเพื่อนๆที่ว่าเรามาเริ่มรู้จักใหม่ทั้งหมดนะครับก็ให้การต้อนรับ
อืม ค่ะ
ให้ความอบอุ่นที่ดีครับ
โอ้ก็เลยประทับใจแล้วพี่จีอะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็ หลักๆก็คือเกี่ยวกับ งานที่เราทำ
อืม อือฮึ
อย่าง ไอเราอยู่ทางหนองคายนะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ เราย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วทีนี้เรามาประจำการเลย
อือฮึ
ก็คือเราไม่สะดวกที่ว่าจะเดินทางบ่อยใช่ค่ะ
ค่ะ ไปกลับอืม
เราก็เลยคือลงหลักปักฐานมันที่นี่เลย แล้วเราก็คุ้นเคยกับคนที่นี่
อืม ค่ะ
มากกว่าคนที่ อยู่ค่ะ
จังหวัดเก่าด้วยซ้ำเออ
ใช่ค่ะ ก็เลยมาย้ายกันมาทั้งครอบครัวค่ะ
ครอบครัวเออ
แล้วก็ มาอยู่ที่นี่เป็นคนอุบลโดยแท้ค่ะตอนนี้
อา อ่ะโอเคแต่ทีนี้เนี่ยอยากจะย้อนถามกลับไปนะคะถึงเรื่องราวการทำงานนะคะของพี่ชูก่อนละกัน
ครับ
ว่าเริ่มต้นมายังไงจนมาเป็นผู้จัดการสาขาณทุกวันนี้
ครับ เริ่มต้นแล้วใช่ไหมครับของผมนี่ก็คือต้องบอกเลยว่าอยู่กับทาง PSI มาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบริษัทจานดาวเทียมเลยนะครับ
จริงเหรอ
ครับ
เป็นคนเก่าคนแก่เอาตอนเป็นคนยังไม่แก่เป็นคนเก่า
ครับครับเป็น
คนเก่า
คนเก่าครับ
<laughs> จ้า จ้า
ก็เริ่มจากที่ว่าเป็นช่างซ่อมนะครับ
อืมอืม
ช่างซ่อมในที่สำนักงานใหญ่นะครับ
ค่ะ
พอดีก็จังหวะก็คือมีโอกาสได้ออกมาข้างนอกก็คือได้มาอยู่ที่ศูนย์อุบลนะครับก็คือเป็นช่างซ่อมนี่แหละก็ยังไม่ได้ส่งเสริม
อืมอืม อืมอืม
แต่พอมา ช่วง หลังจากมาอยู่อุดรแล้วก็คือได้มีโอกาสได้ออกส่งเสริมการขาย
ค่ะ
นะครับก็ได้พบปะกับทางลูกค้ามากหน้าหลายตานะครับ
อืมอืม
ก็พัฒนาตั้งแต่ตรงนั้นมานะครับ
อืมเหมือนว่าอ่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีศูนย์ใหญ่อยู่ที่ กรุงเทพอยู่แล้วนะคะแต่เราทำเกี่ยวกับการซ่อมการดูแลเกี่ยวกับเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ถูกไหมคะยังไม่ขายจานดาวเทียมเลย
ครับ ครับผม ครับ ยังครับไม่ขายไม่เป็นนะครับ
อ่า ขายไม่เป็น
ขายไม่เป็นด้วย
คือยังไม่รู้จักเลยพูดง่ายๆนะคะก็ตอนนั้นเนี่ยก็คือเราก็เป็นช่างนะคะแล้วพอเสร็จปั๊บถูกให้มาอยู่ที่อุดรก่อน
เป็นช่างครับ ครับ
ก็ยังเป็นช่างอยู่
ก็เป็นช่างที่อุดรนะครับเป็นช่างที่อุดรก็คือเรามาก็คือปรากฏว่าเรา ซ่อมได้ทั้งหมด
โอ้
เครื่อง
เป็นช่างใหญ่แล้ว
ครับก็คือลูกค้าเข้ามาซ่อม
ค่ะ
พอมาซ่อมแล้วทีนี้เราซ่อมหมดแล้วเราก็ว่าง
ค่ะ อ่าฮะ
พอเราว่างแล้วทางผู้จัดการเขาก็บอกว่าเห็นเราว่างเขาก็เลยบอกว่าให้ติดรถไปด้วย
ค่ะ จ้ะ เอ
ดีกว่านั่งอยู่เฉยๆเราก็เลยเหมือนกับว่าได้โอกาสตรงนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ
อ เออเออเออ อืมในการที่จะออกไปหาลูกค้าพบปะผู้คนเออแล้วพอเสร็จปั๊บ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเขามีมาเปิดศูนย์ที่อุบลเงี้ยเหรอคะ
ครับก็อยู่ที่อุดรนะครับอยู่ที่อุดรก็อยู่ประมาณสัก2
อ่า
ปีมั้งครับ
2 ปี
2 ปี
ค่ะ
พอหลังจาก2 ปีก็เห็นทางบริษัทบอกว่าให้มาลองเป็นผู้จัดการที่
ผู้จัดการสาขา
ครับที่อุบลดู
โอ้โฮแม่ดูชีวิต เข้มข้นนะคะเพราะว่าจากช่างอยู่ดีๆนะคะมาเรียนรู้การที่จะพบปะลูกค้านะคะไม่นานเขาก็บอกว่าเออให้มาเป็นผู้จัดการศูนย์แต่ผู้จัดการศูนย์ต้องรับผิดชอบอีกเยอะแยะมากมายนะคะกลับมาที่พี่จีบ้างตอนนั้นเนี่ยพี่จีทำอะไรอยู่ในขณะที่เขาเป็นช่าง
ครับ
อ๋อ ก็คือ เป็นแม่บ้านค่ะ ก็เลี้ยงลูก
อืม ค่ะ
ค่ะ ถ้าจะมาทำก็คือมาทำช่วงที่ย้ายมาอุบล
อ๋อก็จะเป็นแม่บ้านนะพี่บุญชูก็จะเป็นคนที่ลุยงาน
ก็มาทำด้วยกัน ใช่
ครับ
นะคะอะแต่พอตรงนั้นเนี่ยโอ้โฮพอคำสั่งมามันถือว่าเป็นโอกาสไหมหรือว่าเรากลัวเราท้อไหมคะพี่ชู
ก็เป็น คือมันก็มีอยู่สองทางเลือกนะครับ
ค่ะ
ก็คือใจหนึ่งก็คือว่าแบบเรา ออกมาไกลบ้านก็คือ ไกลก็คือหัวใต้เลยถ้าเกิดเป็นอีสานใช่ไหมครับก็คือใจหนึ่งก็คือ
เออๆๆๆ
ไม่อยากจะมาเพราะว่ามันไกล
มันไกลบ้านเรา
นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับไอ้เรื่องการ พบลูกค้าเนี่ยเราก็คิดว่าชั่วโมงบินเราก็คือยังไม่ครับอย่างน้อยกระดูกกระเดี้ยวในการพูดตรงนี้
อ้อ ยังน้อย เออ
ยังไม่ถึงครับ
ยังไม่มีความมั่นใจอะไรเลย
ครับครับส่วนอีกใจหนึ่งก็คือว่าวันนี้เราเขา
ให้โอกาสเราแล้ว
ให้โอกาสเราแล้ววันนี้บอกว่าให้โอกาสเราวันนี้เราก็คือต้องทำให้มันดี
อืม ค่ะ
ที่สุด คือวันนี้ก็คือไปก่อนเดี๋ยวมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อย
อืม ค่ะ อืม
หาวิธีกัน
พอเขาสองจิตสองใจแบบนั้นในการที่จะคิดอยู่โอ้โฮทั้งท้อแหละว่าตัวเองโอ้ยังไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายเลยนะคะไม่รู้จะไปลุยงานไหวหรือเปล่าแต่อีกใจหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสดีที่เราจะต่อสู้นะคะถือว่าเป็นความท้าทายพี่จีคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
<chuckles> คือเราช่วงนั้นเรา เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเราก็แล้วแต่เขานะคะ
อืม
คือเขาพาไปไหนเราก็ต้องไปแล้วตอนนั้น
อ๋อ ให้เขาเป็นคนตัดสินใจให้เขาเป็นคนก้าวนำเราก่อนไปเลยเราพร้อมอยู่แล้วนะคะถ้าคุณตัดสินใจแบบไหนฉันก็เชื่อมั่นในคุณ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะพอ
และฉันก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้คุณตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้ตายแล้ว
<chuckles>
หวานแหววนะคะ
<chuckles>
อ่ะแล้วพอเสร็จปั๊บเราก็มาอยู่ที่อุบล
ครับ
แล้วการทำธุรกิจในอุบลเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ ถ้าบอกว่าเกี่ยวกับ พื้นที่ใช่ไหมครับพื้นที่ก็ถ้าเราดูแล้วก็จะ ค่อนข้างที่จะกว้างรองจากโคราชนะครับ
ใช่
แล้วก็ ประชากรก็คือก็เยอะนะครับก็เยอะแต่ปรากฏว่าแบบช่วงแรกเนี่ยก็คือจานเราก็คือจะขายได้ค่อนข้างที่จะน้อย
อืม อืม
น้อยขายได้ ขายได้น้อยนะครับก็คือเราก็คือก็หาเหตุผลมันอะไรก็คือหลายๆเหตุผลบางทีแล้วแบบมันก็ยังไปไม่ถูกทาง
อืมอืม
ไม่ถูกทางก็คือ ไอ้ประชากรเยอะพื้นที่กว้างทำไมจานเรามันขาย
อืม
ได้น้อย
ขายได้น้อยจัง
ครับก็
แล้วทำไมขายยากจังอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คือทั้ง ขายได้น้อยแล้วก็คือขายยาก
เออ แล้วถึงขั้นที่ว่าแบบเราท้อแล้วก็เออไม่อยากเป็นแล้วผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยเลยไหม
ก็คือท้อตรงนั้น ที่ว่าเราไม่อยากทำตรงนี้คงไม่ได้ท้อครับ
ค่ะ
คงไม่ได้ท้อแต่ก็คือก็จะหวั่นๆก็คือว่ากลัวเราจะทำไอ้หน้าที่ที่ว่าทางบริษัทเขามอบหมายมาตรงนั้นก็คือจะเป็นความวิตกเรามากกว่านะครับในส่วนของผม
อืม อ๋อ เหรอ
ครับ
คือเราเครียดแหละตอนนั้นคือมาแล้วก็แหมพื้นที่เราก็ไม่รู้
ครับ ครับ
ผู้คนมันก็ไม่ใช่บ้านเราสัก100%อะไรอย่างงี้มาแล้วก็หวั่นๆไม่รู้จะจับยังไงเราไม่เคยมีประสบการณ์ในการที่จะพบปะลูกค้าก็ดีพูดคุยกับลูกค้าก็มานิดหน่อยอะไรอย่างงี้ก็เหนื่อยใจอยู่เหมือนกันแต่ณวันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงต่อกันในเบรกหน้าดีกว่าพักสักครู่เดียวค่ะ
ครับ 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 <chuckles>